พัฒนาการด้านสาธารณสุขในราชอาณาจักรไทยมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยเฉพาะในยุครัตนโกสินทร์ พัฒนาการด้านสาธารณสุขในยุคสมัยของพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสุขภาพอนามัย ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานลำดับแรกในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของปวงประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ที่อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยสุขภาพอนามัยของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยนั้น จึงก่อเกิดพัฒนาการสาธารณสุขด้านต่างๆ ให้มีความก้าวหน้า อาทิ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งทุนอนันทมหิดลในปี 2498 ต่อมาในปี 2502 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิอนันทมหิดล โดยเริ่มแรกพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ 20,000 บาท และได้ขยายขอบเขตการพระราชทานทุนเพิ่มขึ้นหลายสาขา อาทิ แผนกแพทยศาสตร์ สำหรับความพิเศษของทุนการศึกษาดังกล่าวนี้เป็นทุนให้เปล่า เพื่อสนับสนุนผู้ใฝ่ใจในการศึกษา ได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาการชั้นสูงณต่างประเทศ แล้วกลับมาพัฒนาวงการแพทย์ไทยให้เจริญก้าวหน้า ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาต่อผู้ป่วยโรคเรื้อน พระองค์ทรงรับมูลนิธิราชประชาสมาสัยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ในปี 2504 เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนสถาบัน องค์การหรือบุคคล ซึ่งดำเนินการเกี่ยวกับการควบคุมป้องกันรักษา และกำจัดโรคเรื้อน และการสงเคราะห์แก่ผู้ป่วยโรคเรื้อน และบุตรของผู้ป่วยโรคเรื้อน ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ชนบทห่างไกลทุรกันดารทั่วทุกภาคของประเทศ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพบว่าราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนั้น ป่วยกันเป็นจำนวนมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์ประจำพระองค์ที่ตามเสด็จและมีหน้าที่คอยเฝ้าดูแลพระสุขภาพพลานามัยของทุกพระองค์ในขบวนเสด็จ ให้การตรวจและรักษาผู้ป่วยเหล่านั้นจึงเป็นที่มาของการเกิดแพทย์พระราชทานและตามเสด็จไปในทุกพื้นที่เพื่อให้บริการตรวจรักษาพยาบาลตลอดจนให้คำปรึกษาการดูแลสุขภาพด้วย จากน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยราษฎรที่อาศัยอยู่ในชุมชนห่างไกลเมื่อเจ็บป่วยซึ่งการเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการอีกหลายโครงการอาทิโครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทานเพื่อผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปดูแลสุขภาพของประชาชนในทุกพื้นที่ด้วย โครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์มีพระราชดำริให้คัดเลือกราษฎรอาสาสมัครตามหมู่บ้านต่างๆมารับการอบรมหลักสูตรหมอหมู่บ้านเพื่อนำความรู้กลับไปช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่นของตนเองได้ ในปี 2512 พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อรถยนต์พร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือทำฟันมีทันตแพทย์อาสาออกปฏิบัติงานช่วยเหลือบำบัดโรคเกี่ยวกับฟันแก่เด็กนักเรียนและปวงประสบกนิกรอยู่ในท้องที่ทุรกันดารทั้งยังมีพระราชดำริให้ต่อเรือยนต์ขึ้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แล้วพระราชทานชื่อว่าเวชภา พระราชทานให้สภากาชาดไทยใช้เป็นเรือหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ลำแรกของโลกออกให้บริการรักษาพยาบาลปวงประสบกนิกรที่อาศัยอยู่ตามลำน้ำต่างๆที่ไม่มีถนนเข้าถึงและอยู่ห่างไกลโรงพยาบาลประจำจังหวัด โครงการแพทย์หูคอจมูกและโรคภูมิแพ้พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหน่วยแพทย์อาสาสมัครผลัดกันออกไปปฏิบัติหน้าที่ประจำโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่เสด็จพระราชดำเนินไปแปรพระราชฐาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรยังทรงเล็งเห็นความจำเป็นที่จะต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสาขาต่างๆดังเช่นศัลยแพทย์จึงเป็นที่มาของการก่อตั้งวิทยาลัยศัลยแพทย์ขึ้นและทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย ในปี 2534 ทรงริเริ่มโครงการนำร่องเกลือเสริมไอโอดีนที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันโรคต่างๆเนื่องจากการขาดสารไอโอดีนเช่นโรคคอพอกและสมองเสื่อมเป็นต้น โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริดังกล่าวได้ช่วยแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพของผู้ที่อยู่ห่างไกลโรงพยาบาล ผู้ที่มีอุปสรรคการเดินทางนั้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แก่ราษฎรที่มีฐานะยากจน ที่ได้รับโอกาสในการรักษาที่ถูกต้อง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ราษฎรที่ป่วยได้รับการรักษาหายจากการป่วยแล้ว กลับไปประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงครอบครัว ส่งผลให้ราษฎรมีชีวิตและสุขภาพที่ดีขึ้น ปวงชนชาวไทยต่างน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดพระชนชีพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั้นทรงตั้งพระราชหฤทัยแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของปวงประสบกนิกรอย่างแท้จริง โดยทรงยึดมั่นสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนี มาถึงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาทของสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อให้ปวงชนชาวไทยมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง เป็นที่ประจักษ์แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญการพัฒนาด้านสาธารณสุขให้มีความก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศต่อไป